สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิ เพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ย สำหรับยูกิ เพ็ญผกานะคะเธอเองก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยก็คืองานเนี่ยแน่นมากๆนะคะเรียกได้ว่าแค่งานคอนเสิร์ตของเธอเนี่ยนะคะก็คือปังจริงๆนะคะมีงานแทบจะทุกวันเลยนะคะก็คือแบบว่ามีเจ้าภาพมีคิวงานต่างๆเนี่ยนะคะต่างมาจับจองคิวนะคะคิวงานของเธอก็เรียกได้ว่าแน่นมากๆหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ได้แต่รอสนับสนุนนะคะแล้วก็รอติดตามผลงานของยูกิเนี่ยมาโดยตลอดนะคะแล้วเธอเองเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเต็มที่ทุกครั้งนะคะที่อยู่ที่หน้าเวทีนะคะก็คือเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเต็มที่มากๆนะคะแล้วก็พร้อมที่จะมอบความสุขนะคะให้กับแฟนๆเนี่ยนะคะมาโดยตลอดเลยนะคะแล้วอย่างล่าสุดนะคะเหมือนว่าอีกหนึ่งครั้งนะคะที่เราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นเหตุการณ์นะคะที่แบบว่าคนเนี่ยมารอชมยูกิเนี่ยที่หน้าเวทีเนี่ยเยอะมากๆหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ได้แต่แบบว่ามารอติดตามเธอนะคะครั้งนี้นะคะเหมือนว่ายูกิเองเนี่ยเธอก็ได้มีการอัปเดตนะคะว่าทีแรกเนี่ยก็เหมือนว่ามีงานอยู่ที่แถวอุดรแถวยโสธรนะคะก็คือเป็นงานโซนภาคอีสานนั่นเองนะคะแต่เหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้นอนเลยนะคะก็ต้องแบบว่าไปลุยงานต่อนั่นเองนะคะแล้วทีนี้เนี่ยนะคะก็เหมือนว่าเธอเองเนี่ยนะคะก็จะต้องรีบกลับนะคะจากอุดรเนี่ยนะคะกลับมาที่กรุงเทพนะคะเพราะว่ามีงานอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะต่อด้วยงานที่นครราชสีมาแล้วก็งานที่สระบุรีนั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่าวันเดียวเนี่ยนะคะก็วิ่งสามงานเลยแต่ว่าเหมือนว่าเธอเนี่ยก็อัปเดตอยู่เหมือนกันนะคะว่างานที่แล้วเนี่ยซึ่งเป็นงานอยู่ที่อุดรเนี่ยนะคะก็เหมือนว่าตอนนั้นเนี่ยเธอยังไม่ได้นอนพักผ่อนเลยแต่ว่าก็จะต้องแบบว่าวิ่งงานต่อครั้งนี้เนี่ยนะคะก็พอมาเป็นงานนะคะอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการอยู่ที่โซนกรุงเทพเนี่ยนะคะก็เธอเองเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตว่างานแรกของวันเธอเนี่ยก็คือตื่นเต้นมากๆเราก็พร้อมสู้มากๆซึ่งเหมือนว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นงานยังไม่ดึกมากนะคะก็เป็นงานช่วงแบบว่าหัวค่ำประมาณนี้ เธอเนี่ยนะคะก็คือแบบว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะแล้วก็แบบว่าทุ่มเทมากๆเลยนะคะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ประสบความสำเร็จเพราะว่าแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็มารอรับชมเธอเนี่ยเยอะจริงๆนะคะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะสำหรับนอกจากงานในครั้งนี้แล้วเนี่ยนะคะเธอเองก็ได้มีการอัปเดตนะคะเหมือนว่าช่วงที่แบบว่าเธอเดินทางจากงานแรกไปงานที่สองเดินทางไปแบบว่างานจากสมุทรปราการไปโคราชหรือว่าไปสมุทรปราการ อ่าหรือว่าจะไปที่สระบุรีเนี่ยนะคะก็เหมือนว่าเธอเองเนี่ยนะคะก็เหมือนว่าเริ่มจะมีไข้แล้วเพราะว่าแบบงานก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันแล้วก็ต้องเดินทางตลอดนะคะเธอเนี่ยนะคะก็ได้พูดถึงว่าเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยไข้ขึ้นแล้วประมาณนี้เธอก็ได้มีการอัปเดตผ่านสตอรี่ Facebook หรือว่า Instagram ของเธอก็ทำเอาแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็แบบว่าเป็นห่วงนะคะก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้กับยูกิเพราะว่าแม้ว่าเธอเนี่ยจะป่วยแค่ไหนแต่ว่าเธอก็จะต้องไปงานนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ได้แต่เป็นห่วงนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับเธอนั่นเองนะคะเราก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะนอกจากที่เธอเนี่ยนะคะจะได้มีการมาอัปเดตแต่ว่าพอไปถึงงานเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยก็คือเต็มที่มากๆเลยนะคะไม่เห็นถึงอาการป่วยของเธอเลยเธอเนี่ยนะคะก็คือแบบว่าเต็มที่จริงๆนะคะและเรียกได้ว่าในงานของเธอเนี่ยนะคะเธอก็แบบว่าทำเต็มที่เนี่ยมาโดยตลอดนะคะแล้วแฟนๆเนี่ยนะคะก็ต่างชื่นชมนะคะในสปิริตของเธอแล้วก็ในความเก่งของเธอนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่เราเห็นถึงความสามารถของเธอจริงๆนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตกันเป็นแฟนนะคะก็ได้แต่แบบว่าส่งกำลังใจบางคนเนี่ยนะคะก็สามารถไปรับชมได้ที่หน้าเวทีแต่ว่าบางคนเนี่ยก็แบบอยู่ไกลก็ได้แต่ส่งกำลังใจผ่านหน้าจอนั่นเองนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ